Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ในหัวข้อ ไพ่อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์และ Higher Self ของผู้ชมทุกท่าน เพื่อเปิดไพ่ในวันนี้หากมีสิ่งใดที่พูดผิดพลาด หรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใดก็ต้องขออภัย ขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานหายไปวันหนึ่งนะคะ เสียงไม่มี <laughs> นี่กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เดี๋ยว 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 โอ้ย หลายใบเกิน เดี๋ยวนะคะ อ่า มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ เดี๋ยวเราดู มาดูก่อนนะคะ นี่ไพ่ อ๋อ เดี๋ยว โฟกัสไหมอ่ะ โฟกัสไหมคะ โอเค เหมือนจะเอียงเอียง ใช่หรือไม่ นะคะ ก็ โอเค High Prince โอ้ยมี มีไพ่สิบเหรียญออกมาแล้วก็อุ่นใจ <laughs> ไพ่พระสังฆราชก็มานะคะ ก็เป็นไพ่สามเหรียญ อ่า แล้วก็ ในออฟคัพและไพ่ใต้สำรับ เอากลับหัว <laughs> อ๋อ ไพ่ขยายเป็น เป็นไพ่สี่ไม้ โอเค Justice the World โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือ วันนี้ พี่ไพ่อยากบอกอะไรใช่ไหม ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Judgment ค่ะ Wake up Wake up <laughs> ไม่ใช่นะคะ เป็นไพ่ที่เทวทูตนะคะ ปลุกค่ะ มาช่วงเวลานี้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่ มันมีการเลื่อนระดับของพลังงานมวลรวมของโลกใบนี้นะคะ จักรวาลหรือเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะปลุกนะคะ คนที่ มีภารกิจหรืออะไรก็ตามที่จะต้องทำเนี่ย เพราะว่าถ้ามัวยังหลับไหลอะไรกันอยู่นะคะ ไม่ได้แล้วต้องปลุกขึ้นมา เพื่อให้เข้าสู่ภารกิจนะ มี เพราะว่าแต่ละดวงจิตวิญญาณที่มาเกิดในดาวโลกนี้ เขาจะมีภารกิจของแต่ละดวงจิตนะคะ ว่ามาทำอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า คุณได้ทำพันธสัญญาหรือที่เขาเรียกว่าเป็น soul contract ไว้อะนะคะ ว่าต้องมาทำอะไรบ้าง แต่ทีนี้พอลงมาที่ดาวโลกแล้ว ลืมนะคะ ลืมและไม่ได้ปฏิบัติภารกิจ จนในบางภพภูมินี่แบบ จิตดับไปนะคะ ก็พลาดการทำภารกิจ ก็ต้องมามาใหม่ กลับมาเกิดใหม่ เพื่อมาทำภารกิจที่ตัวเองได้เคย ทำพันธสัญญาไว้ในตอนแรกเลยนะคะ แล้วลืมก็ต้องปลุกค่ะ ช่วงเวลานี้ก็จะมีการส่งพลังงานระดับสูงหรือ High Power Energy ลงมายังดาวโลกด้วยนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้น เพื่อช่วยปลุกมนุษยชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ใครที่ใกล้ๆนะคะ คือใกล้เวลาเหมือนเป็น perfect timing ของดวงจิตไหนที่จะต้องตื่นนะคะ ก็จะถูกปลุกให้ตื่น ทีนี้วิธีการปลุกให้ตื่นจากการหลับไหลเนี่ย จะมีวิธีการหลายอย่างนะคะ จักรวาลเนี่ยเขาก็จะ จัดสรรเรื่องราวมาให้แต่ละคน บางคนอาจจะจะต้องโดนแบบ ทำให้ จบงาน งานบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์ก็บางที บางทีก็ อยู่ดีๆบริษัทปิด อยู่ดีๆโรงงานปิดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โดยไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวหรือบางที เป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะ มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เจ้านายลูกน้อง อยู่ดีๆก็ทะเลาะกัน เจ้านายไม่พอใจ ลูกน้อง เจ้านายทะเลาะกันไม่เข้ากันไม่ได้ ทำงานตรงนี้ไม่ได้ ก็ต้องแยกย้ายกันไป หรือในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่คู่รักหญิงชายอย่างเงี้ย บางทีก็อยู่กันมาด้วยดีมาตลอด แต่ ถึงวันใดวันหนึ่ง เกิดเรื่องเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ก็ทำให้ต้องแยกย้ายกันไป จบกันไปแบบปุบปับกระทันหัน มันมีหลายเหตุการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าใครจะเจอเหตุการณ์แบบไหนก็ตามนะคะ แต่ล้วนแล้วเป็นบททดสอบที่จักรวาลส่งมาให้ หรือมันเป็นบททดสอบที่คุณได้เป็นผู้ทำพันธสัญญาไว้นั่นเองว่าจะต้องมาเจอบททดสอบนี้ พอเจอบททดสอบนี้แล้ว คุณก็จะต้องตื่น ตื่นจากการหลับไหล ตื่นจากกิเลส ตื่นจากอวิชชานั่นเองนะคะ ตื่นจาก ความที่มีโลภะโทสะโมหะ หรือการที่มีอัตตาตัวตนในตนเองมากๆ เขาจะปลุกให้คุณตื่นค่ะ และเมื่อคุณตื่นแล้ว คุณต้องเข้าสู่ภารกิจละเนี่ยค่ะ Page of Wands นะคะ เป็นเด็กถือไม้นั่นเองนะคะ คุณเริ่มเข้าสู่ภารกิจแล้วนั่นเองนะคะ คุณจะระลึกรู้ได้ว่าตัวเองจะต้องทำภารกิจอะไร เริ่มเข้าสู่เส้นทางนั่นเองนะคะ และเมื่อเข้าสู่เส้นทางได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณอาจจะเข้าสู่เส้นทางได้ประมาณสัก สามเดือน หกเดือนแล้วแต่นะคะ เพราะการเข้าสู่เส้นทางของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนั้น มันมีระยะเวลาหรือมีช่วงของการตื่นเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเอง ไม่สามารถสมมติว่าถ้าคุณเป็นคนเดียวในบ้านที่ตื่นแล้วถูกปลุกให้ตื่น แต่คนในบ้านน่ะพี่ๆน้องๆป้าอานะหลาน คนรอบข้างไม่มีใครตื่นเลย คุณก็จะในช่วงเวลานั้นน่ะ คุณจะไม่สามารถพูดคุยกับใครได้เลยนะคะ เพราะเขาจะไม่เข้าใจคุณ และถ้าคุณไปคุยกับเขา ยิ่งคุณไปบอกเขาว่าต้องตื่นนะ ต้องตื่นนะ เขาก็จะมองนะคะ คนรอบข้างก็จะมองว่าคุณเนี่ยน่าจะเพี้ยนไปแล้ว น่าจะบ้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่บีบคั้นและกดดันมากๆนั่นเอง เขาก็จะเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาของ Dark Night of the Soul นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆ ถ้าสามารถแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวได้ ก็ถ้าทำได้นะ ก็ทำดู เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันจะดำดิ่งมากๆนะคะ มันจะดาวมากๆเลย คุณจะรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเหรอ เรา เราเกิดมาทำอะไร เรามาทำไม ใน ในบางคนเนี่ย บางครั้งเป็นทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนั่นเองนะคะ นั่นแหละเป็นเพราะว่าคุณกำลังถูกปลุกนะคะ ปลุกให้ตื่น เพื่อให้รับรู้ให้ ให้เข้าใจให้ได้ว่าคุณมายังดาวโลกเนี้ย คุณมาทำภารกิจอะไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เข้าสู่ภารกิจแล้วนะคะ จะเจอบททดสอบกันหนักหนาสาหัสมากๆ และโดยเฉพาะคนที่ มีพันธสัญญากับเบื้องบนไว้ด้วยนะ ว่าจะมาทำภารกิจ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเหล่า Star Seed Light Worker นะคะ เป็นผู้นำชาวแสงที่ต้องมาปลุกผู้คนให้ตื่นเนี่ย คุณจะเจอบททดสอบบทเรียนกรรมที่หนักหนาสาหัสกว่าชาวบ้านกว่าคนปกติโดยทั่วไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นไม่ต้องบ่นนะคะ ก้มหน้าก้มตารับบททดสอบนั้น และผ่านมันไปให้ได้ และเมื่อคุณผ่านบททดสอบนั้นไปได้ คุณได้เลื่อนระดับแล้วนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญ เรื่อง อ่า ทรัพย์สินเงินทองมันก็จะมา เพราะว่าตอนที่คุณเข้าสู่ เข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณเนี่ย คุณแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยแหละ เขาจะยึดทรัพย์ ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง แทบไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย เพื่อให้คุณกลับสู่จิตสำนึกเดิมให้ได้ เพื่อให้คุณปลด ภาระที่ติดมา ภาระกรรม ภาระที่มีอัตตาตัวตน อีโก้ ความดื้อรั้น ความโง่เขลาเบาปัญญาทั้งหลาย เขาต้องการให้คุณ ยอมจำนน ให้คุณ surrender ให้คุณสิโรราบนะคะ และเมื่อคุณยอมจำนน ยอมสิโรราบแล้ว ต่อบททดสอบ ยอมรับน้อมรับทุกประการนะคะ คุณก็จะผ่านบททดสอบและเลื่อนระดับ เลื่อนระดับจิตวิญญาณ เลื่อนระดับขั้นบารมีนั่นเอง ถ้าเรียกทางภาษาทางศาสนานะคะ ก็ หลังจากนั้นนะคะ เบื้องบนจะคืนทรัพย์สินมาให้แล้วนะคะ บางทีเขาจะให้รางวัลด้วยนั่นเอง ให้เป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองอะไรก็ตามที่คุณจะต้องได้ใช้ในภารกิจของคุณนะคะ การที่เบื้องบนให้การเงินมาเนี่ยนะคะ ไม่ได้ให้มาสนองอัตตาตนเองนะ จะต้องระลึกรู้นะคะ จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องรู้ว่าเงินที่เบื้องบนให้มาเนี่ย บางทีเป็นทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ เขาจะให้มาเพราะเขา รู้ว่าคุณจะต้องใช้ทุนทรัพย์นั้น ในการเดินหน้าสร้างภารกิจของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นอย่าหลงลืมตนเป็นอันขาดนะคะ สำหรับ ผู้ที่ เดินหน้าในภารกิจเลื่อนระดับจิตวิญญาณแล้ว จะต้องอยู่ในหมวดของการ ถ่อมตนเสมอนะคะ อย่าได้ เขาเรียกว่าอะไร อย่าได้อหังการเลยนะคะ ว่า อุ๊ย ฉันเก่งแล้ว ฉันมันเป็นคนแบบพิเศษอะไรเงี้ย คุณจะโดนบทลงโทษหนักมากเลยนะ เราจะขอบอกนะคะ จงอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอนะ แล้วก็ พยายาม ที่จะ อยู่ในเส้นทางของตัวเอง อย่านอกเส้นทางค่ะนะคะ และพยายามอย่าพยายามที่จะ ไป สอนคนที่ ใกล้ๆตัว คนรอบๆตัวหรือญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ใดๆก็ตามนะคะ อย่าเพิ่งไปพูดกับเขาในเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ มันยังไม่ถึงเวลาของเขา ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงก็ตามนะคะ จะไม่มีใครเข้าใจคุณได้เลยนั่นเอง โอเคนะนะคะ และไพ่ที่เป็นไพ่แปดดาบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ที่อ่ามันเป็นไพ่อดีตละนะ เป็นไพ่ที่คุณเคยผ่าน อุปสรรคปัญหาต่างๆอ่ะ และคุณเหมือนกับคุณมัดตัวเองไว้อ่ะนะคะ จริงๆอ่ะคุณก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาได้แล้วจากอดีตที่มันเคยล้มเหลวที่ไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเอง จากอดีตที่คุณเคยไป นำความสุขของตัวเองไปไว้กับคนอื่นนะคะ คือไม่รักตัวเองนั่นเองนะคะ คือทำอะไรก็ตามนึกถึงแต่คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่น จนลืมที่จะหันมามองตัวเอง ลืมที่จะรักตัวเอง และการรักตัวเองเนี่ย มันจะต้องรักตัวเองทั้งภายในและภายนอกนะคะ รักตัวเองไม่ใช่หมายความว่า ก็แต่งตัวก็แต่งตัวสวยๆแล้วไง ก็รักตัวเองแล้วไง ดูแลผิวพรรณเสื้อผ้าหน้าผมแล้วไง อันนั้นมันเป็นการดูแลภายนอกเฉยๆนะคะ แต่สิ่งที่คุณควรต้องดูแลก็คือต้องดูแลภายในค่ะนะคะ อุ๊ย มีเสียงน้องแมวที่ไหนเนี่ย <laughs> มาถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะ นะคะ ให้ ให้คุณกลับมารักตัวเองก่อน ถ้ายังไม่รักตัวเอง ยังไม่สามารถที่จะไปรักใครได้ ไม่สามารถปฏิบัติ ภารกิจหรือเข้าสู่ภารกิจ ทางจิตวิญญาณได้นะคะ เนาะ รักตัวเอง ทำความเข้าใจกับคำว่ารักตัวเองด้วยนะคะ และไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่มายืนยันเลยว่า คุณเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์นะคะ ก็จะเป็นคนที่ มี Sense Intuition เปิดตาที่สามได้แล้ว Third Eye นั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาเหล่านี้ คุณก็จะ อาจจะได้ยินนะคะ คือเป็นลักษณะอาการของคนที่มีหูทิพตาทิพย์ ซึ่งอันนี้แล้วแต่บุญบารมีที่คุณได้กระทำมานะคะ เพราะบางคนเนี่ยเขาก็จะติดต่อกับมิติอื่นๆได้นั่นเอง แต่บางคนอาจจะ ไม่ ไม่ได้ไปถึงระดับนั้น บางคนอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์แรงขึ้น เวลาที่ใครจะเข้ามา มาพูดคุยมาติดต่องานติดต่อธุรกิจอะไรเงี้ย คุณจะอ่านเขาได้แบบขาดเลยนะคะ เซนส์มันจะคมมากจะอ่านได้เลยว่าคนนี้ มายังไง คนนี้ มิจฉาชีพไหม คนนี้โอเคไหมที่จะร่วมงานร่วมธุรกิจด้วย จะมีเซนส์แบบนี้เลย ซึ่งเซนส์ เซนส์ intuition เนี่ยนะคะ มันเป็นพรสวรรค์ที่ คนที่เป็นผู้ถูกเลือกหรือผู้มีภารกิจนะคะ จะได้รับพรสวรรค์อันนี้ติดตัวมา แต่ว่า บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองมี sense intuition มี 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 six sense นะคะ บางคนไม่รู้เพราะว่า ยังไม่ตื่นนั่นเอง ยังหลับไหลอยู่นะคะ ก็ส่วนสำหรับคนที่รู้แล้วว่าตัวเองมีเซนส์จงใช้ sense intuition ของตัวเองในทางที่ถูกต้องนะ ใช้ไปในทางสายขาวนะคะ ไม่ไปทำอะไรดำๆดักๆนะคะ เดี๋ยว มันจะคืนกลับมาที่ตัวเองแรงหลายเท่านะคะ และจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในเส้นทางของ อ่า ถ้าทางศาสนาเราก็คือคุณต้องอยู่ในศีลในธรรมน่ะ แต่ถ้าในทางของพลังงานในทางจิตวิญญาณก็คือเป็นผู้มีจิตวิญญาณที่ อ่า คิดพูดกระทำแต่เรื่องที่ดี ทั้งหมดนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ อ่า พลังงานมันจะไม่เสถียรนั่นเอง โอเคนะ และเมื่อคุณมีพลังงานที่เสถียรปฏิบัติจนจิตนิ่งนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มีแรงดึงดูด จากตัวเองอะ สามารถดึงดูดได้เนี่ยนะคะ เนี่ย สิบเหรียญนะ ไพ่สิบเหรียญในความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ จะดึงดูดมาได้หมดเลยนั่นเองนะคะ แต่ส่วนคนที่นะต้องบอกก่อน ส่วนสำหรับคนที่บางคนเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณหลายๆคนเขาอาจจะมีตั้งปณิธานไว้เลยว่า เขาจะไม่มีคู่นะ เขาจะเดินอยู่ในเส้นทางของ อ่า สายพลังงานสายจิตวิญญาณไปจนกระทั่ง อ่า จิตดับ อันนั้นก็แล้วแต่เจตจำนงนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เขา มี อ่า ภารกิจคู่ มีพันธสัญญา ที่ต้องทำคู่กันนะคะ ทำภารกิจด้วยกัน ไม่ว่าจะ อ่า เป็น ไม่ใช่เฉพาะแต่เป็นคู่ คู่หญิงชาย คู่รักหญิงชายเท่านั้นนะคะ บางคนเป็นคู่เพื่อนนะคะ คือทำพันธสัญญากันไว้ แล้วเดี๋ยว อ่า เมื่อจิตคุณนิ่งนะคะ คนที่ทำคอนแทคอะไรไว้เนี่ย จะจักรวาลจะเริ่มส่งเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ และเดี๋ยวคุณจะได้เจอ คุณจะรู้ได้เอง เพราะคุณมีเซนส์ intuition แล้วนั่นเอง คุณจะรู้ว่าคนนี้แหละ คือคนที่คุณมี soul contact soul contact กับเขานะคะ และ คุณมี อ่า เขาเรียกว่าไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ประกบอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ คุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าคนที่เข้าสู่เส้นทางของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ประกบอยู่ตลอดเสมอ เพราะอะไร เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งนะคะ เลื่อนระดับ จิตวิญญาณ เพราะว่ามันจะคนเหล่านี้มันจะมีออร่า เขาจะมีแสงในตัวเอง ซึ่งคนธรรมดาเนี่ยจะมองไม่เห็นยกเว้น คนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์เขาจะเห็นออร่านะคะ เมื่อครูบาอาจารย์ทางทางสายขาวเห็น ทางฝ่ายมืดก็เห็นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเวลานี้คนที่เลื่อนระดับพลังงาน เลื่อนระดับทางจิตวิญญาณเนี่ย จะต้องถูกโปรเทคตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะถ้าหากว่า ทาง คนที่เขาเป็นสายมืด เป็นสายแบบ เดวิลนะคะ สายดำๆดักๆ เขาต้องการแสงไปด้วยเช่นกัน เพื่อเอาไปเป็นพรรคพวกของเขา ซึ่งถ้าหากว่าได้คนที่เป็น มีแสง มีออร่าในตัวไปอยู่ในฝ่ายมืดนี้จะเป็นอะไรที่เป็น เป็นหายนะได้เลยนั่นเองนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จะประกบประกบไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้แต่ยามนอนด้วยนั่นเองนะคะ และเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไพ่สามเหรียญก็มาเนี่ย คุณจะได้เจอนะคะ เจอผู้ร่วมงาน ผู้ ผู้ร่วมเส้นทางในธุรกิจการงาน ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ที่มีคลื่นพลังงานในระดับเดียวกัน หรือในระดับใกล้เคียงกันนะ จะมาสร้างสรรค์อะไรงานอะไรบางอย่างก็ตามนะคะ ที่เดี๋ยวคุณจะได้ทำร่วมกัน ซึ่งงานนั้นจะนำพาสู่ เส้นทางที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ย ไพ่ ราชินีถือไม้นะคะ Queen of Wands เนี่ยนะคะ มาเขาเรียกอะไร มา confirm อีกใบหนึ่งด้วยนั่นเองนะคะว่า คุณเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณแล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่า มีน้องแมวดำนะคะ สัญลักษณ์ของสัตว์ทางจิตวิญญาณนะคะ มีเซนส์ที่แรงมากๆ แล้วก็จริงๆเป็นคนใจดีด้วยนะคะเนี่ย เป็นคนที่ใจดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ เป็นคนใจดี เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นคนเก่งด้วย เป็นคนที่ทำงานเก่ง ไม่ว่างานอะไรเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะทำแบบสุดตัว ทำได้หมดนะคะ เป็นคนเก่งนั่นเอง และ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ จะเป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าอะไรดี มันเป็นการ เป็นการที่เลื่อนระดับทางจิตวิญญาณแล้ว และเราจะแปลได้อีกทางหนึ่งด้วยว่าจะมีคนมายื่นความรักให้คุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีพันธสัญญากันไว้ว่าจะมาทำภารกิจทางจิตวิญญาณในโลกใบนี้ด้วยกันนะคะ เพราะเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกจะนำความรู้สึกดีๆมาให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เตรียมรอรับได้เลยนะ สำหรับคนที่ตั้งจิตเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ก็ต้องตั้งจิตเอาไว้ แล้วก็เตรียมรอรอดูสายสัญญาณ และก็ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงของการสงบจิตนะคะ เป็นช่วงบางคนเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการนั่งสมาธิ เป็นช่วงที่แยกตัวออกมาอยู่คนเดียวเดี่ยวๆนะคะ <laughs> ร้องเป็นเพลงกันไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณ เบื้องบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เนี่ย เขาจะจัด เขาเรียกอะไร จัดสถานการณ์เหตุการณ์ เพื่อให้คุณต้องอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่มันจะเป็นการช่วยให้คุณเนี่ยมีสมาธิจิตที่มั่นคงที่เสถียรขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเวลานี้ใครที่อยู่ในโหมดนี้นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจนะคะ เพื่อที่เวลาเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย จะสามารถสื่อสารกับทางเบื้องบนกับครูครูบาอาจารย์ได้โดยตรงนั่นเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังอยู่ในเส้นทางของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ก็วันนี้พี่ไพ่ก็อยากจะมาสื่อสารประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นผู้ที่เลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนะคะ ก็ต้องปรับปรับกายภาพตัวเองด้วยในเรื่องของการทานอาหารนะคะ บางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทานอาหารทั้งสามมื้อสี่มื้อไม่ได้นะคะ การทานอาหารที่มากเกินไปเนี่ยมันจะไปอุดกั้นเอ่ออุดเขาเรียกอะไรมันมันจะไปทำให้จักระทั้งเจ็ดนะคะ มันอุดตัน และยิ่งเป็นการทานอาหารที่ที่เป็นจังฟู้ดหรืออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มันไม่ใช่อาหารสดๆน่ะ มันมันจะทำมันจะส่งผลเช่นกันนะคะ ต่อการปฏิบัติจิตสมาธิ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่อยๆปรับตัวเองในเรื่องการทานอาหารด้วยเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาทานทานทานเจได้ทานหรือหรือจะเริ่มด้วยมังสวิรัติ ก็ยังดีนะคะ จะเป็นการช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าสู่เส้นทางของการปฏิบัติเลื่อนระดับจิตวิญญาณเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเอง เนื่องด้วยถ้ากายภาพมันเบานะคะ มันเบา เวลาเข้าสมาธิอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะสามารถที่จะเชื่อมสัญญาณกับเบื้องบนกับครูครูบาอาจารย์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ